สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ วันนี้ไนท์จะมาแชร์เทคนิคดีๆ ลูกเล่นในไลฟ์สดกันนะคะ พอดีไนท์ไปไลฟ์แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งนะคุณวีรนุชนะก็ได้มาแนะนำเทคนิคหรือว่าลูกเล่นในการไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆค่ะไนท์ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่รู้แล้วหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ก็สามารถนำไปใช้ในไลฟ์สดของเพื่อนๆได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคใหม่หรือว่าลูกเล่นใหม่ก็สามารถมาแนะนำไนท์ได้นะคะ อันดับแรกเลยนะครับที่ไนท์ใช้บ่อยก็คือ ถ้าเราทำแบบนี้เป็นรูปหัวใจแบบนี้ แล้วก็หัวใจมันก็จะขึ้นมาหลายๆดวงปั๊บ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 นะหัวใจก็จะขึ้นมานะถ้าเราทำแบบนี้หัวใจนะในไลฟ์สดนะในไลฟ์สดเนาะอันนี้อันที่หนึ่งนะอันนี้คือไนท์ก็ไลฟ์บ่อยไม่ใช่ไลฟ์บ่อยใช้บ่อยเพราะว่าอะไรเราก็ส่งหัวใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ลองไปใช้ดูครับอันที่สองนะครับคุณวีรนุชได้แนะนำมานะครับถ้าเรา ทำแบบนี้ค้างไว้นะคะมันก็จะมีลูกโป่งนะคะลูกโป่งหลายๆลูกนะครับลอยขึ้นมานะครับเพื่อนๆค่ะในไลฟ์สดนะคะในไลฟ์สดเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับทำแบบนี้ชู2นิ้วค้างไว้นะคะค้างไว้นะคะค้างไว้เดี๋ยวมันก็มีลูกโป่งขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะนะคะอันดับ2อันนี้ก็สวยเหมือนกัน อันดับที่3ลูกเล่นในไลฟ์สดที่3นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ค้างไว้ทั้ง2นี้นะครับมันก็จะมีประมาณพลุนะพลุหรือว่าเขาเรียกอะไรล่ะ คล้ายๆกับที่เราจุดพลุแล้วมันมีปริ้ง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 ลงมาข้างบนนะครับปริ้ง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 ลงมาก็เหมือนกับกระดาษหลายๆสีมันก็มาแบบว่าฉลองแบบปริ้งปริ้งปริ้งลงมานะครับเพื่อนๆค่ะลองไปใช้ดูนะคะทำแบบนี้ค้างไว้ในไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวทางระบบมันก็จะมีปรับมาเรื่อยๆครับตอนนี้ที่นายรู้ก็มีอยู่3ลูกเล่นนะคะในไลฟ์สดนะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้หรือว่าไปลองใช้ดูนะครับเพื่อนๆค่ะมันเป็นการสร้างสีสันในไลฟ์สดของเราได้นะเพื่อนๆค่ะมันทำให้เราไม่น่าเบื่อนะครับเพื่อนๆค่ะลองไปดูนะครับเพราะว่านายก็เพิ่งรู้มาครับเพื่อนๆค่ะ FC ที่น่ารักคุณวีรนุช แนะนำมาค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีลูกเล่นใหม่เพื่อนๆค่ะแนะนำหน่อยนะคะเพื่อเป็นอะไรที่สีสันในไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆค่ะเพราะถ้าไม่มีคนดูเราสามารถเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆค่ะแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็แบบนี้นะครับเพื่อนๆค่ะนำไปใช้นะครับเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆค่ะขอบคุณค่ะ